จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้ย่อมเจอเมื่อยามยากชีวิตคนเราหลายครั้งหลายคราวนะคะ ที่เราประสบปัญหากับชีวิตทำให้เกิดความทุกข์ในช่วงที่เรานะคะ มีปัญหาในชีวิต แล้วเราไม่สามารถที่จะสร้างผลประโยชน์ให้กับใครได้ ตอนนี้แหละที่แย่ที่สุด แต่ในการที่ชีวิตแย่ที่สุดมันก็มีสิ่งดีๆที่แฝงอยู่ข้างในนะคะ คุณจะได้พบเพื่อนแท้ เพราะเพื่อนแท้ย่อมเจอเมื่อยามยากจริง ๆ ค่ะ วันที่คุณนะคะไม่สามารถที่จะให้ผลประโยชน์กับใครได้ ช่วยเหลือคนอื่นก็ไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลยค่ะ ช่วงที่เรามีความทุกข์รอบด้าน ชีวิตตกต่ำแย่นะคะ บางคนอาจจะถูกโดนยึดบ้าน ถูกโดนยึดรถตกงาน หรือบางคนก็อาจจะไม่เหลือเงินเลย หลายอย่างที่ทำให้ชีวิตเราแย่ค่ะ วันนั้นนะคะ ขอให้คุณดูว่าใครนะคะที่อยู่เคียงข้างกับคุณ ใครที่คอยโทรหาคุณเมื่อยามที่คุณท้อใจ ใครนะคะที่ขับรถมาหาคุณในวันที่คุณท้อแท้ ในวันที่คุณร้องไห้ ใครที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ เมื่อวันที่คุณไม่มีแรงจะสู้ต่อ คนนั้นล่ะค่ะ คือเพื่อนแท้ของคุณ ในชีวิตของเรานะคะ เรามองว่าเงินสำคัญที่สุดใช่ค่ะ แต่คุณเชื่อไหมคะว่าแม้แต่การหาเงินที่เราว่ายากแสนยากอะเงินยังหาง่ายมากกว่าเพื่อนหนึ่งคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนแท้ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ได้จะเจอค่ะ อาจจะเป็นการที่ทำบุญร่วมกันมา และทำให้เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่กำลังท้อใจ ท้อแท้กับชีวิต แล้วคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่คอยอยู่เคียงข้างคุณ อยู่ข้างๆคุณให้กำลังใจคุณ คนที่เป็นเพื่อนเรานะคะ จะเปรียบเปยเหมือน ถ้าตัวเราเองเนี่ยเป็นเหมือนต้นไม้ ในตอนที่เรามีเงินมีทรัพย์ ตอนที่เรามียศถาบรรดาศักดิ์จะมีคนเข้าหาเราเยอะมาก ก็เปรียบเสมือนถ้าเราเป็นต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกให้ผลที่น่าทานนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงที่เราเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปไม่ได้ดีเช่นเคย ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ค่ะ ไม่มีผลอร่อยๆให้ใครได้ทาน ไม่มีดอกสวยๆให้ใครได้ชื่นชม วันนั้นนะคะ หากว่าเพื่อนของเราเป็นเพื่อนแท้ ไม่ว่าต้นไม้ต้นนี้นะคะ จะออกดอกออกผลหรือไม่ เขาก็จะมารดน้ำพรวนดินให้ค่ะ จะคอยให้กำลังใจ จะยินดีเมื่อเราประสบความสำเร็จ เพื่อนแท้นะคะ จะไม่อิจฉาเราเวลาเรามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เขานะคะ เขาจะคอยดีใจนะคะ เขาจะคอยยินดีเมื่อเรามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่ชีวิตเราตกต่ำชีวิตเราแย่เนี่ยค่ะ บางครั้งนะคะ เพื่อนที่เราว่าเป็นเพื่อนแท้ของเราเนี่ยจะตีตัวออกห่างเลยค่ะ จากที่เคยโทรหาไม่โทรหา จากที่เคยมากินข้าวที่บ้านไม่มาค่ะ เคยพิมพ์คุยโทรศัพท์คุยกันไม่พิมพ์ เงียบหายไปเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ ในช่วงที่เราตกต่ำแย่เนี่ยนะคะ เขานะคะก็อาจจะนินทาเราลับหลัง ถ้าสามารถหักหลังบางสิ่งบางอย่างเราได้ ก็ทำก็ไปแอบสมน้ำหน้าเราภายหลัง อย่างนี้ไม่ใช่เพื่อนแท้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกินค่ะ วันที่เรามีผลประโยชน์ให้กับเขา เชิดชู ยกยอปอปั้นทำเหมือนดีกับเราที่สุดทำเหมือนเราเป็นเพื่อนที่ดีกับเขาที่สุดค่ะและเขาก็ทำเหมือนเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเราที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินคนนะคะบางครั้งเนี่ยเราต้องดูจากเหตุการณ์จริงค่ะเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นเราจะวัดได้ว่าคนคนนั้นน่ะเป็นเพื่อนแท้หรือเป็นเพื่อนกินวัดกันตรงเหตุการณ์จริงๆเอาละค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดคุณกำลังเกิดเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตและทำให้คุณนะคะท้อแท้หมดหวังเพราะชีวิตเปลี่ยนไปจากคนที่เคยมั่งมีก็กลายเป็นคนไม่มีจากคนที่มีชีวิตสุขสบายก็กลายเป็นลำบากแต่หนึ่งอย่างนะคะที่คุณจะได้พบในวันที่คุณแย่คุณจะได้เจอสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตคือเพื่อนแท้ค่ะลองดูนะคะว่าวันที่เราแย่ใครที่คอยอยู่เคียงข้างใครที่คอยแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเราใครที่คอยให้กำลังใจกับเรานั่นแหละค่ะเพื่อนแท้ของคุณฟ้าขอให้คุณนะคะได้พบเพื่อนแท้เพื่อนที่อยู่เคียงข้างคุณและนำพาคุณออกจากความทุกข์นั้นได้ค่ะ